มาตลาดวันนาบอนอีกแล้ว ค่ำแล้วมีหยังขายบ่เนาะมาฮอดตอนค่ำค่ำแล้วพี่น้อง อืมเลาะเบิ่งก่อน ตลาดนาบอน อาดกบอบอบ กบจ้ะกบจ้ะ <laughs> อันนี้ไก่บานมาครับนี่นะไก่บานพี่น้องสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบ โอ้มาค่ำแล้วพี่น้อง อืม เริ่มค้นคล้องเมียบานพูนแล้วค้นคล้องกลับเบิดแล้ว เออเมียเบิดแล้วเนาะ อื
มาค่ำ
มมาค่ำแล้ว ไปเลาะอยู่ โอ้อันนี้ก็ไก่บานเป็ดพี่น้องตัวบักใหญ่ ตลาดเริ่มวายแล้วค่ำแล้ว มักมีแจว <laughs> อันแนวเก็บเบิดแล้วผู้ได้ก็ได้เฮ็ดตินะ
ยังมาค่ำมามืดแท้นะ
เออเฮ็ดเครื่องเฮ็ดไข่พุ่นนะเออ ตายค่ำแล้ว บ่มีผู้ได้แกงเนาะกินดิบได้บ่
ได้
กินได้พอกันโรงพยาบาลติ
ได้ก็ห้องกันลงบาล
โอ้ย
เป็นยักษ์เซเว่นก็บ่มา
ห้องเต็มมาเนาะเฮ้ย
เฮ็ดแต่ไข่ก็มี
เฮ็ดไข่นี่ไปแจวติ
จ้า
โอ้
เอาแม่เฮ็ดไข่
โอ้ยเฮ้ย
ตะไคร้หอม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 
นะ อืม แง่หูดังไป <laughs> โอ้ยเสียดายบ่มีผู้แจวให้กิน อืมโอ้ยเสียดายจริง
แก้ว
อืม มาค่ำมืด ถั่วพี่น้องถั่วจะรักดีกินถั่วรักชั่วกินเหล้า รักทั้งดีทั้งชั่วกินถั่วแก้มเหล้า <laughs> กินคุณนะพี่น้อง อืม ผักปันนาบอน สีสินค้าเลหลังค่ำแล้ว เลหลังครับเลหลังถั่วก็สิบบาท ข้าวโพดก็สิบบาท อ่านมาค่ายฮึกเลยปะ สิบเบิดเลยทีนี้นะ เดี๋ยวจะกลับมาเอาครับผม
คืน ทายจะบอก
มาไฮ
เอามาทายไปเอาไปแค่คืน
<laughs> คุณนะพี่น้องโอ้คำแล้วโหลดแลกแจกแถม คุณนะผู้กับกะกับไล่แล้วพี่น้อง อืม